ก็คือมีปัญหาประจำเดือนกระปริบกระปอยค่ะ ก็มาปกติทุกเดือน เดือนนี้ค่ะที่ผิดปกติ ก่อนหน้านั้นก็คือฉีดวัคซีนครบ 2 โดสค่ะ รู้สึกเครียดแล้วก็แบบ ก็หลังจากได้ดื่มไปครึ่งขวด ก็รู้สึกว่าประจำเดือนก็คือมาแบบปกติ มาแบบเยอะมาก ชื่ออนิสค่ะ ก็คือมีปัญหาประจำเดือนกระปริบกระปอยค่ะ เมื่อ 5 วันที่แล้วค่ะ ไม่มีค่ะ ก็มาปกติทุกเดือน เดือนนี้ค่ะที่ผิดปกติ ก่อนหน้านั้นก็คือฉีดวัคซีนครบ 2 โดสค่ะ หลังจากฉีดวัคซีนครบสองเข็มก็ประจำเดือนก็มาค่ะ แล้วก็มาน้อย มาแบบกระปริบกระเป๋ามากนะคะ ก็มา 3 วันเอง แล้วก็หยุดไปพักหนึ่ง แล้วก็มาต่อนะคะ มานิดเดียว แล้วก็รู้สึกเครียด แล้วก็แบบเครียด แล้วก็รู้สึกไม่สบายใจ ก็เลยโทรไปปรึกษาพี่สาว พี่สาวก็เลยแนะนำให้ดื่มลิมก้าตัวนี้ค่ะ ก็หลังจากได้ดื่มไปครึ่งขวดก็นอนหลับคืนนั้นไปเลย ก็รู้สึกว่าประจำเดือนก็คือมาแบบปกติเหมือนเดือนก่อนๆ ปกติประจำเดือนก็จะมาประมาณ 7-8 วันค่ะ ช่วงที่มีปัญหาก็มาแค่ 3 วันแล้วก็หยุด แล้วก็มานิดเดียว แล้วก็พี่สาวก็แนะนำให้ดื่มตัวนี้ค่ะ แล้วก็ดื่มไปครึ่งขวด ก็รู้สึกว่าประจำเดือนก็คือมาแบบปกติ มาแบบเยอะมาก ก็รู้สึกว่าตัวนี้ก็คือแบบอร่อยมาก แล้วก็รู้สึกแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ ก็รู้สึกว่ามันเป็นสมุนไพร ก็รู้สึกว่าแบบมันอาจจะขมนิดๆ หน่อยๆ แต่พอได้ทานแล้วก็คือแบบรสชาติก็หวานเปรี้ยว ก็คือแบบอร่อยค่ะ เหมือนน้ำผลไม้ทั่วไป แต่ว่าตอบโจทย์มากเลยค่ะ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่มีปัญหาเหมือนหนูนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ลองสังเกตดูนะคะ ว่าแบบใครที่มีปัญหาเหมือนหนูก็สามารถสั่งซื้อลิมก้า ก็แนะนำให้ลองดื่มน้ำตัวนี้ค่ะ